เหรอ
พี่สุไม่รู้เลยต้องบอกง่าย
คือยังไง
แล้วไม่เป็น
เข้าใจว่ายังไงทำหมัน
ฟิสิกส์
ๆโอ้เจ๊มาก
ก็คุมกำเนิดครับ
นั่นน่ะสิ
แล้ว
ทำหมันนี่ทำฝ่ายไหนฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชาย
แล้วพี่คนเมื่อกี้น่ะ พี่อะไร
จริงได้สองฝ่ายครับพี่
ไม่พี่
<laughs> แล้วถ้าเราเป็นผู้ชายเนี่ยเราทำไหมกับฝ่ายหญิงเนี่ย
ที่ที่เขาดูแลผู้ชายอ่ะ
หรือว่าเราไปให้ทางฝ่ายหญิงเป็นคนทำหมัน
พี่อะไรนะ
น่าจะฝ่ายหญิง
นั่นเห็นไหม
ไม่ไหนนะ
เห็นกับตัวเปล่า
ที่ไหนอะ
<laughs> คือทำหมันเนี่ย
เมื่อวานเมื่อวาน
ครับ
รู้ไหมว่าทำหมันนี่ลาได้มากน้อยแค่ไหนรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
เพราะไม่เคยทำใช่ไหมเอาถ้าภรรยาเราทำหมันเนี่ยลาได้เท่าไหร่ทราบไหม
ครับ ไม่ทราบ
นั่นเห็นไหมพี่ต้องมาอธิบายพวกกฎกติกาพวกนี้
ที่เมื่อวานเคลียร์เรื่องว่ารถจะมานู่นนี่นั่นแล้วก็ว่าเอ๊ะมันเป็นของพี่กันพี่กัน
เพื่อเข้าใจให้ตรงกัน จะได้ไม่มาทะเลาะกัน
วะ
ที่บ้านบึงเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการขึ้น
แต่ก็เอะอยู่ในใจอยู่เหมือนกัน
รู้เลยก็ list ที่พี่การส่งมาก็มีแค่นี้
ศาลแรงงานนี่เยอะ เยอะครับ ทะเลาะกันเรื่องนี้แหละ
ไม่มี
แล้วส่วนใหญ่ก็
ภาษาอะไรเลย
ศาลก็จะเข้าฝ่ายของพนักงาน นายจ้างก็ต้องจ่าย
ครับ
อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ผมว่าพวกกติกา
กฎหมายแรงงาน
บ้านผมเลยบ้านบึง
มารยาทเนี่ย
กฎหมายแรงงาน
ต้องเอามา
ชลบุรี
เราไม่รู้
บ้าน
มีพี่
เข้าใจ
ที่
ผม
ตรงกัน
พบ
มีประโยชน์มากเลยพี่มีประโยชน์มากเลยเดี๋ยวต้องไปศึกษาเรื่องกฎหมายแรงงาน
นะ
ไม่รู้เลยว่ามีปัญหา
ต้องทำครับแล้วสวัสดิการสังคมนี่ก็แวะมาเยี่ยมแน่นอน
อืม
เขาเป็นสุ่มมานะครับ บ้านบึงเนี่ยโอ้โหสุ่มกันส่วนใหญ่เป็นโรงงานไต้หวันนะโรงงานไต้หวันเขาก็อ้างว่าเขาไม่รู้จัก
ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีมาตรฐาน
เขาไม่รู้จัก
ไม่มีคนมาเบิกไอ้ครับ
โรงงานไต้หวันพอไม่รู้จัก
ถูกต้อง description
กฎหมาย ผมไม่รู้จักกฎหมายไทยครับผมเพิ่งมาทำงานได้ประมาณ
อืม <laughs>
3-4 ปีเองครับมาตั้งโรงงานอ้าวก็จะออกยุคนี้แต่ว่าก็ต้องมี คนไทยเนี่ยเข้ามาช่วย support ว่าคุณมาตั้งโรงงานในบ้านเราต้องมีอย่างนี้
การสังคม
อันนี้สำคัญ
พจพจ ราชวัฒน์ สังคม
ไหนจ๊อบนี่ หน้าตาใกล้เคียงละ เนี่ยตำแหน่งของพี่เขาเนี่ย
อ๋อพี่
ลองดึงมาเป็นตัวอย่างให้ดูหน่อยสิครับ
เปิด ดึงมา
ตำแหน่งของพี่เขาผู้จัดการยันพะโลง
ผู้จัดการ ฝ่ายผลิตหรือว่ายังไงคุณตำแหน่งอะไรนะ
<laughs>
เป็นผู้จัดการทั่วไปครับ
ผู้จัดการทั่วไปGeneral Manager มา
อืมอืมอืม
เนี่ยเห็นไหม หน้าที่หลักสนับสนุนการทำงานของส่วนงานจัดซื้อส่วนมันโอ้เหรอ โอ้นี่ อย่างนั้นเลยเหรอ ส่วนบุคคล โอ้ของคุณนี่สารพัดประโยชน์เลย
สากกระเบือยันเรือรบอ่ะ
สนับสนุนการทำงานของฝ่ายขนส่งสนับสนุนของการ
ผู้จัดการ
เป็นคนดีมีความสามารถพี่คนดีเก่งกล้าไงพี่
ควบคุม
เออสถาบันการสร้างชาติ
แต่ทำได้หลายอย่างก็ดีนะคะ
เออพี่ก็ดี
ว้าว
เพราะว่า
เก่งกล้าไงพี่
ทำได้หลายอย่าง
เออเขามีจิตอาสา
ครับไม่มีดีเก่งกล้าพี่
เออ สอนให้ช่วยเหลือผู้อื่น
เอ
ไม่เห็นแก่ตนเองเออ
อืม
อาจารย์แดนแคนดู
เอออาจารย์แดนแคนดู
โอ้นี่ค่าตอบแทนต้องประมาณ 85,000 นะครับเนี่ย
โอ้โห
หน้าที่ก็รับผิดชอบประมาณนี้
โอ้โห โอ้ พี่กัน
พี่สุกันพี่สุกัน
พี่กัน รีบเพิ่มให้เลยที่ขาดที่จ่ายมา
พี่ดูการ
ทำทุกอย่างเนี่ยแต่ดีนะคะ
ต้อง ทบทวนกันหน่อยแล้วมั้งเนี่ย
ส่วนมากอย่างเงี้ยค่ะถ้าดูแลกันเองก็จะรู้หมดนะคะ
ไม่